ครับ สวัสดีครับ ผมมั่วมั่วการช่างนะครับ หรือ Hotel Sierra One Golf Zulu Delta นะครับ ก็วันนี้มาบอกวิธีการประหยัดเงินหรือ เรียกอะไร การเปลี่ยนหลอดแล้วกัน การเปลี่ยนหลอดของไฟเลี้ยวข้างของ Toyota Vios Gen 2 นะครับ อันนี้ที่ผมใช้ก็คือที่มาเปลี่ยนมันก็คือ Gen 2 นะ หลอดข้างในมันขาดนะครับ หลอดสีเหลือง ปกติแล้วเราต้องซื้อทั้งดวง ดวงหนึ่งกี่ตังผมก็ไม่แน่ใจ ของแท้ของเทียมเอาไปเช็คราคากันดูนะ คืออย่างนี้ พอมันเสียเนี่ย ไหนๆเราก็ต้องซื้อแล้วทั้งโคมถูกไหมทั้งดวง ผมก็เลยลองเอาคัตเตอร์เนี่ย ค่อยๆแซะนะฮะค่อยๆแซะแซะแซะกรีดกรีดเนี่ยกรีดก่อนกรีดก่อนนะครับ ตามรอบวงเลย แล้วก็ตรงไหนที่มันสามารถที่จะเอาคัตเตอร์เข้าไปลึกได้นิดนึง แล้วก็ค่อยๆงัด ค่อยๆงัดนะครับ แล้วค่อยๆงัด แล้วก็ไล่ไล่ไล่งัดไล่มา ให้มันหลุดออกให้หมด ซึ่งพอหลุดแล้วปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่นี้ผมทำความสะอาดขอบหมดแล้ว เพื่อเตรียมตัวที่จะใส่หลอดแล้ว นี่ผมทำความสะอาดหมดแล้ว เพื่อเวลาเราประกบมันจะได้สวยงามนะฮะก็เสร็จแล้วเราก็เอาหลอดใหม่มาใส่สีเหลืองนะครับ หลอดนี้เป็น T10 สีเหลือง ก็ผมซื้อสั่งจากจีนมาแล้ว เพราะว่าบ้านเราผมไปซื้อร้านอะไรแล้วมันไม่มีนะ ก็เลยสั่งจากจีนแล้วมันถูกด้วย ข้อสำคัญ ใส่เข้าไปแล้ว แล้วเราก็หยอดร้อนกาวร้อนหรือว่าจะเป็นซิลิโคน หรืออะไรก็แล้วแต่นะที่ทำให้มันอยู่แล้วน้ำไม่เข้า ก็ถือว่าโอเค เพราะไหนๆเราก็จะต้องเปลี่ยนแล้วทั้งดวง เราก็ลองดูนะครับ ถ้ามันจะเสียมันจะพังก็ให้พังในมือเรา แล้วถ้ามันแตกมันหักหรือว่าใช้ไม่ได้เราก็ซื้อใหม่นั่นคือจุดประสงค์แรกเราอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้ามันเปลี่ยนได้มันก็จะประหยัดเงินไปอีกนะก็เปลี่ยนแค่หลอดอย่างเดียว โอเคนะครับ ยังไงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ